เรื่องย่อที่สุดของหัวใจตอนที่ 17 ในตอนนี้อัญมณีที่เริ่มสงสัยว่าเทวฤทธิ์จะเป็นคนฆ่าชนุดและก็ตามสืบเรื่องนี้แบบเงียบๆ ในขณะเดียวกันเธอก็คลางแคลงในความสัมพันธ์ระหว่างเกื้อคุณกับพิมรตา เมื่อพิมรตารู้จุดอ่อน จึงแกล้งป่วนประสาทอัญมณีว่าเกื้อคุณคือพ่อของลูกในท้องเธอทำให้อัญมณีหวั่นไหว ขณะที่สันสืบคดีการตายของชนุดจนได้เบาะแสสำคัญ โดยให้ทุกคนในบ้านจางวางประวาสมาตรวจ DNA โดยเฉพาะประวิงและเทวฤทธิ์ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย ขณะที่สันตามลูกน้องไปตามเก็บ DNA ของบ้านจางวางประวาส เขาก็ได้รับโทรศัพท์จากลูกน้องของเขาว่า ตอนนี้นักประดาน้ำได้พบศพชายคนหนึ่งใต้ท้องทะเล ซึ่งคนนั้นก็คือพนักงานบัญชีที่ได้หายสาบสูญไปนั่นเอง สันเมื่อได้ยินดังนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าร่างหนุ่มที่พบจะเหมือนจมน้ำตายแต่ว่าแท้จริงแล้วเมื่อชันสูตรศพปรากฏว่าได้สิ้นใจก่อนที่จะจมน้ำเสียชีวิต ด้านประวิงเมื่อสันกลับไปก็รู้สึกร้อนใจมาก เธอรู้สึกว่าสันน่าจะเจอหลักฐานอะไรบางอย่างที่ทำให้สงสัยคนในบ้านจางวางประวาส ด้านเทวฤทธิ์ก็ทำตัวนิ่งเฉย เหมือนไม่สะทกสะท้านต่อเหตุการณ์ทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วข้างในเขาก็ร้อนรุ่มเช่นกัน เขาพยายามบอกกับแม่ว่าไม่เป็นอะไรหรอก แม่ไม่ต้องกังวล ตำรวจแค่มาเก็บหลักฐาน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่จริงๆแล้ว ประวิงนั้นเป็นคนที่รักลูกชายของตนเองมาก ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกชาย โดยเฉพาะยอมปิดตาจากเรื่องราวที่เธอรู้ทุกอย่าง ความผิดที่เทวฤทธิ์ทำ ด้านเทวฤทธิ์เขาก็วางใจตัวเองไปเปราะหนึ่ง เพราะเขาคิดว่าหลักฐานทุกอย่างที่จะสืบหาถึงเขา เขาได้จัดการหมดแล้ว น้ำก็ร้อนใจเช่นกัน เข้ามาหาเทวฤทธิ์ แต่เทวฤทธิ์ก็บอกน้ำไปว่าคุณไม่ต้องกังวลใจอะไร ผมจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่น้ำก็ไม่ไว้วางใจเทวฤทธิ์อีกต่อไป เธอเห็นแล้วว่าใครที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ เทวฤทธิ์จะจัดการหมดทุกคน และเธอเองก็กลัวความปลอดภัย เพราะถ้าหากว่าวันหนึ่ง หลักฐานโยนมาที่เธอ เทวฤทธิ์จะต้องจัดการเธออย่างแน่นอน น้ำทะเลาะกับเทวฤทธิ์อย่างหนักกับเรื่องนี้ และเธอบอกกับเทวฤทธิ์ไปว่าเธอจะขอกลับไปนอนที่บ้าน เมื่อเทวฤทธิ์ดังนั้น เขาก็เริ่มไม่พอใจ เพราะรู้ดีว่าถ้าน้ำกลับไป น้ำอาจจะหักหลังเขาก็ได้ ซึ่งเขาจะไม่ยอมให้มันเป็นอย่างนั้น เขาคิดเพียงอย่างเดียวว่า ถ้าน้ำจะกลับไปต้องกลับแบบร่างไร้วิญญาณเท่านั้น เขาไม่ยอมให้น้ำกลับบ้าน ทำให้น้ำรู้สึกกระวนกระวายใจและเป็นกังวลใจมาก ด้านสันนำเรื่องคดีการฆาตกรรมชนุด การทำร้ายร่างกายของเกื้อคุณ การทำร้าย การเกิดอุบัติเหตุของพิมรตามาเชื่อมโยงให้เกื้อคุณและสาได้รับฟัง ปรากฏว่าเขาคิดว่าเรื่องนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันทั้งหมด รวมทั้งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับการอีกด้วย เขาได้ให้ลูกน้องตามสืบรถคันนั้นที่ทำให้การเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งก็พบว่าจุดจบมันอยู่ที่หมู่บ้านประมง ซึ่งก็เป็นบ้านของน้ำอีกด้วย เขาคิดว่าเรื่องนี้น่าจะมีจุดเชื่อมโยงอะไรบางอย่างที่ไปหาคนร้ายได้ เขาได้ส่งให้ลูกน้องเข้าไปสืบค้นบ้านของน้ำ ซึ่งปรากฏว่าได้เจอกับเมฆ เมฆเมื่อได้เห็นตำรวจเขาก็ตกใจ ซึ่งจริงๆแล้วเมฆเป็นคนที่รู้เรื่องราวทุกอย่างในคืนวันเกิดเหตุฆาตกรรมชนุดเป็นอย่างดี เพราะในวันนั้นน้ำได้โทรให้พี่ชายมารับตน แล้วก็เทวฤทธิ์ออกจากเรือกลางทะเล ซึ่งในคืนนั้นเมฆก็พอเห็นเหตุการณ์ลางๆบางอย่างได้ชัดเจน เขาเห็นว่ามีชายคนหนึ่งที่ทำร้ายร่างกายชนุด แม้ในคืนนั้นจะมืดสนิทแค่ไหน แต่ก็ยังมีแสงฟ้าแลบแสงจากสายฟ้าทำให้เขาพอเห็นเหตุการณ์ได้ลางๆ เมื่อเมฆนำทั้งน้ำแล้วก็ชายคนนั้นลงเรือไป ซึ่งในตอนนั้นเขาก็ได้แอบเก็บหลักฐานถุงมือของเทวฤทธิ์ที่ได้ทำร้ายร่างกายชนุดไว้ด้วย นั่นก็เพื่อเป็นหลักฐาน หากวันไหนที่คดีมันพลิกมาว่าเขากับน้ำเป็นคนที่ทำร้าย เขาจะได้เอาหลักฐานนี้มอบให้กับตำรวจ แต่ว่าเมฆก็ไม่ได้ให้การอะไรกับตำรวจมากนัก อาทิตย์ที่แอบฟังอยู่ก็ไหวตัวทัน เขาจึงรีบหนีออกไป ภัตราเมื่อได้รู้จากคำให้การของตำรวจว่าการเกิดอุบัติเหตุของพิมรตาอาจไม่ใช่อุบัติเหตุ อาจมีคนที่ตั้งใจทำร้ายเธอและลูก และคนเดียวที่ภัตรานึกถึงก็คือประวิงนั่นเอง เพราะว่าประวิงเป็นคนที่ไม่ต้องการให้พิมรตากับลูกเข้ามาอยู่ในบ้าน และต้องการทรัพย์สมบัติ ภัตราได้มาหาประวิง และบอกว่าเธอมีอะไรที่จะพูดด้วย และเธอก็ได้ตบหน้าประวิงไปอย่างแรง ประวิงโกรธมาก และบอกว่าเธอทำอะไรของเธอเนี่ย เธอมาตบหน้าฉันทำไม และภัตราก็ยังพูดจาใส่หน้าประวิงไปว่า ถ้าหากว่าลูกกับหลานของฉันเป็นอะไร รับรองว่าเธอจะต้องเจ็บหนักมากกว่าลูกและหลานของฉันอย่างแน่นอน ตอนนี้ประวิงและเทวฤทธิ์ก็ร้อนใจกับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะกลัวความผิด ประวิงบอกกับเทวฤทธิ์ว่าเธอได้เห็นจดหมายอะไรบางอย่างที่ส่งมาให้อัญมณี เธอกำลังจะเปิดดูอยู่แล้ว แต่ว่าเกดเพื่อนของยายอันมาเอาไปซะก่อน และเธอก็จำได้ว่าคนที่จ่าหน้าซองส่งมาให้อันนั้นก็คือ พนักงานบัญชีคนที่มันหายตัวไป เมื่อเทวฤทธิ์ได้ยินดังนั้นก็ตกใจมาก เขากลัวว่าพนักงานบัญชีคนนั้นจะมอบหลักฐานอะไรบางอย่างให้กับอัญมณีเพื่อเอาผิดเขา เขาจะยอมไม่ได้ เขาบอกแม่กับเขาว่า เขาจะจัดการเรื่องนี้เอง เขาจะไม่ยอมให้ใครที่จะมากดหัวเขาได้อีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเกื้อคุณกับอัญมณีก็ระหองระแหงมาก จนทำให้เกื้อคุณตัดสินใจที่จะอัดคลิป บอกความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพิมรตาและหลักฐานที่เขามีให้กับทุกคนได้รับรู้ แม้การกระทำในครั้งนี้เขาจะคิดหนัก เพราะมันจะส่งผลกระทบต่อพิมรตาว่าชีวิตของเธอไม่ได้สวยงามและอาจจะเป็นคนที่ลวงโลกก็ได้ แต่ถ้าหากเขาไม่ทำความสัมพันธ์ของเขากับอัญมณีก็จะไม่มีวันที่จะกลับมาคืนดีได้อีก เขาจึงตัดสินใจอัดคลิปเพื่อบอกความจริงให้กับทุกคนได้รับรู้ เมื่อเกื้อคุณเผยแพร่คลิปออกไป อัญมณีที่ได้ฟัง เธอก็เข้าใจในความรู้สึกและเข้าใจความจริงทุกอย่างของเกื้อคุณ เกื้อคุณมาหาอัญมณีและตัดสินใจถามเธอว่า ผมอยากรู้ว่าคุณยังอยากจะแต่งงานกับผมอีกหรือเปล่า อัญมณีเมื่อได้ฟังอย่างนั้น เธอก็ยิ้มและพยักหน้าเบาๆ เกื้อคุณเลยสวมแหวนให้กับอัญมณีและกอดเธอเอาไว้แน่น เมื่อทั้งสองคนเข้าใจกันแล้ว และในขณะนั้นโทนี่ก็เดินมากับเกดด้วยเช่นกัน โทนี่ได้เห็นภาพที่ทั้งสองกอดกัน เขาก็ชวนเกดกลับบ้าน เกดบอกกับโทนี่ไปว่าทำใจไม่ได้ รับไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไร ฉันอยู่เป็นเพื่อนคุณเอง โทนี่หันมามองหน้าเกด ความรู้สึกในตอนนี้เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไป ความรู้สึกที่เขาเคยชอบอัญมณีเคยอยากได้เป็นแฟนนั้นมันหายไปแล้ว มันเหลือแค่ความห่วงใยของเพื่อนคนหนึ่งที่จะมอบให้ได้ เขารู้สึกหวั่นไหวหัวใจให้กับเกดซะแล้ว เขามองหน้าเกดนิ่ง เมื่อเกดสบตาของเธอโทนี่ เธอก็รู้สึกใจวูบไหวยังบอกไม่ถูก และเธอก็แก้เขินเบาๆด้วยการพูดสิ่งอื่น โทนี่ยิ้มให้กับเกดเบาๆเช่นกัน ในตอนนี้พิมรตาได้ไปหาหมอ หมอได้บอกกับพิมรตาไปว่าตอนนี้มะเร็งลุกลามหนัก ถ้าหากเธอไม่รักษามะเร็ง เธอก็อาจจะเสียชีวิตหลังจากที่คลอดลูกก็ได้ แต่พิมรตาเธอบอกว่าเธอจะรักษาลูกเอาไว้ เด็กไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แต่สิ่งเดียวที่เธอบอกกับเพื่อนของเธอไปว่า เธอจะมอบให้กับลูกได้นั่นก็คือพ่อ ความรักจากพ่อ และคนเดียวที่เธอคิดว่าจะสามารถเป็นพ่อของลูกเธอได้นั่นก็คือเกื้อคุณ เธอบอกกับสิตาไปว่าเธอจะทำทุกอย่างเพื่อจะให้เกื้อคุณมาเป็นพ่อของลูกเธอให้ได้ และตอนนั้นเธอคงจะตายตาหลับ พิมรตาเลยตัดสินใจโทรไปหาอัญมณีเพราะนี่น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เกื้อคุณกลับมาหาเธอได้ อัญมณีได้มาหาพิมรตา พิมรตาบอกไปว่าเธอขอเกื้อคุณ ให้มาเป็นลูกในท้องของเธอได้ไหม เธอทำตัวน่าสงสารเพื่อจะให้ อัญมณีได้เห็นใจ แต่ผิดคาดอัญมณีบอกว่า สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ให้ไม่ได้ ขอให้พิมรตายอมรับความจริง ยังไงพี่นุชก็เป็นพ่อของลูกในท้อง พี่นุชก็สมควรที่จะได้เป็นพ่อ แม้ตอนนี้เขาจะตายไปแล้ว แต่ลูกต้องได้รับรู้ว่าพี่นุชเป็นพ่อ สิ่งนี้ทำให้พิมรตารู้สึกเสียใจมาก ตอนนี้เธอแทบไม่มีหนทางที่จะให้เกื้อคุณมาเป็นพ่อของลูกเธอได้อีกแล้ว ซึ่งเมื่อพิมรตากลับไปทางด้านอัญมณีก็ได้รับ SMS ปริศนา ส่งมาบอกว่า มีหลักฐานที่สำคัญเกี่ยวกับการตายของคุณชนุช จะส่งให้คุณ ซึ่งข้อแม้ว่าอัญมณีต้องมาเพียงคนเดียวเท่านั้น อัญมณีคิดหนักกับเรื่องนี้อยู่สักพัก แต่เธอก็ตัดสินใจไปตามที่นัดหมาย ซึ่งเมื่อไปถึงเธอก็ไม่เจอใครเลย แต่จู่ๆก็มีชายปริศนาเข้ามาโปะยาสลบให้เธอ จนทำให้อัญมณีสลบไป ชายผู้นั้นได้นำตัวอัญมณีเข้าไปขังยังสถานที่แห่งหนึ่ง ตอนนี้เกื้อคุณที่พยายามตามหาอัญมณีก็รู้สึกร้อนใจมาก จากการหายตัวไปของเธอ เขาพยายามตามหาอัญมณี เขาได้เข้าไปบนห้องของอัญมณีก็ได้พบแหวนที่วางเอาไว้ เขารู้สึกร้อนใจมาก เธอหายไปไหน จึงได้ไปหาสันตำรวจเพื่อนของเขาเพื่อปรึกษาเรื่องนี้ ซึ่งสันก็ไม่ได้รู้เลย เขาไม่รู้ว่าจะตามหาอัญมณีได้จากที่ไหน จนเมื่อการได้รู้ว่าอัญมณีหายตัวไป เขาจึงรีบมาหาตำรวจสันและบอกว่า ผมมีอะไรบางอย่างที่จะบอกคุณ ผมได้ติด GPS เอาไว้ที่รถของคุณอัน ผมคิดว่าน่าจะรู้ว่าอันอยู่ที่ไหนในตอนนี้ ทั้งหมดจึงตามหาพิกัดรถของอัน และก็ได้เห็นว่าอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่ง สันได้พาสาและอารีวันแม่ของอัญมณีเพื่อไปตามหาเธอด้วยเช่นกัน ส่วนทางด้านการกับเกื้อคุณก็ไปกับรถอีกคัน แต่ตรงสถานที่นั้นเมื่อไปถึงก็พบว่ารถของอันกำลังไหลมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งเขาพยายามที่จะเข้าไปช่วยอันเอาไว้ แต่ก็ดูท่าทางว่ารถคันนั้นไม่มีเบรกและไม่มีหยุดเลย จนในที่สุดรถเกือบจะตกลงหน้าผาแล้ว ในนาทีนั้นเกื้อคุณเลยตัดสินใจขับรถตนเองเพื่อไปชนรถของอันเพื่อให้รถของอันหยุด และปรากฏว่าเมื่อรถของอันหยุด เกื้อคุณก็รีบลงไปหาอันทันที เมื่อเปิดประตูก็ปรากฏว่าอัญมณีนอนสลบไม่ได้รับรู้อะไรเลย และหัวของเธอก็ยังได้รับบาดแผลอีกด้วย เมื่อสันเข้ามาเห็นเหตุการณ์ เขาก็เห็นทันทีว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา ต้องมีคนจงใจที่จะฆาตกรรมอัญมณีอย่างแน่นอน ตำรวจสันและลูกน้อง สั่งให้ลูกน้องตามหาตามจุดต่างๆ เขาคิดว่าคนร้ายน่าจะอยู่ในละแวกนี้ ยังจะไม่ไปไหนไกลอย่างแน่นอน ซึ่งในที่สุดสันก็สามารถจับตัวเทวฤทธิ์ได้ เทวฤทธิ์จนมุม เขาพยายามที่จะหนีออกไปจากที่ตรงนั้น แต่ว่าเขาหนีไม่พ้น เพราะนายตำรวจได้ล้อมเขาไว้หมดแล้ว ทำให้เขาต้องยอมจนมุม ยอมให้สันจับตัวเขาได้ในที่สุด และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามรับชมกันในละครนะคะ นี่ก็ใกล้จะจบอีก2ตอนเท่านั้น อย่าพลาดนะคะ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ